สวัสดีครับ ผมเซลหนึ่งนะครับ วันนี้พบกับบูธ Harley-Davidson of Thonburi ครับ ที่งาน BIGMOTOR SALE สองพันยี่สิบสอง ที่ไบเทคบางนาครับ ในงานก็จะมีตระกูลรถทุกตระกูลนะครับ ตั้งแต่เครื่อง Evolution Max หรือเครื่อง เอ็ม แปด นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ อันนี้ก็เป็นน้องใหม่ของเรานะครับ เป็น Nightster เก้าเจ็ดห้า นะฮะ เป็นแนวแบบกึ่งสปอร์ตนิดนึงนะครับ เป็นเครื่อง Evolution Max นะฮะ ถัดไปนะครับก็จะเป็นตระกูล Sportster S นะครับ ก็เป็นเครื่อง Evolution Max นะครับ ในเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ซีซี นะฮะ นี่นะครับ เป็น Sportster S นะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง เลยนะครับ แล้วก็เป็นอีกตระกูลหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นตระกูล Adventure นะครับ หรือตระกูล Touring นะครับ ก็คือเจ้า Pan America นะครับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ซีซี นะฮะ เดี๋ยวเราไปชมตัวรถกันได้เลยครับ อ่า ตัวนี้ก็จะเป็น Pan America นะฮะ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ซีซี นะครับ ก็คืออันนี้เราก็ติด ปี๊บสองข้างมาให้โชว์นะครับว่าเป็นตระกูล Touring หรือ Adventure ก็ได้นะครับ หรือว่าจะไปลุยเขาลุยป่าอะไรเงี้ยครับ ก็จะมี สอง ตัวครับ ก็คือตัว Special กับตัว Standard นะครับ แล้วก็มาถึงอีกตระกูลหนึ่งครับ ก็จะเป็นตระกูล Softail นะครับ หรือมาในตระกูลเครื่อง เอ็ม แปด นะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้เลยครับ เป็น Low Rider S นะครับ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งหนึ่งเจ็ด นะครับ หรือ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสาม ซีซี นะฮะ อันนี้ก็จะแต่งได้หลายแนวนะครับ อ่า ส่วนอีก สอง ตัวด้านหลังนี้นะครับ ก็จะเป็นเจ้า Fat Boy นะครับ ก็อยู่ในตระกูล Softail เหมือนกันนะครับ และในตระกูล เอ็ม แปด นะครับ ก็ยังมีเจ้า Fat Bob นะครับ Breakout นะครับ แล้วก็ Sport Glide นะฮะ แล้วก็มาถึงกับอีกตระกูลหนึ่งครับ ก็คือเป็นตระกูล Touring นะครับ ก็ก็อยู่กับเจ้า Street Glide นะครับ Special นะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งหนึ่งสี่ นะครับ หรือ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบแปด ซีซี นะครับ BIGMOTOR SALE นะครับ ครั้งนี้นะครับ สองพันยี่สิบสอง นะครับ เราก็ยังมีเสื้อผ้าลดสูงสุดถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไงครับ ไปพบกับน้องฟูได้เลยครับ
และเสื้อผ้าของเรานะคะ ก็ลดสูงสุดไปเลย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะมีอะไรบ้างไปดูกันเลยดีกว่า จะมีทั้งถุงมือนะคะ แล้วก็มีหมวก แล้วก็จะมีเสื้อยืดทั้งแขนสั้นแขนยาวเนาะ แล้วก็จะมีพวกแจ็คเก็ตด้วย สำหรับอะไหล่และของแต่งของเรานะคะ จะมีอะไรบ้าง ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
โอเคครับ ไปชมเสื้อผ้ากันมาแล้วนะครับ โปรโมชั่นดีๆเยอะเลย มาอยู่กับผมนะครับ โซนของแต่งกับเซลล์ต้องนะครับ วันนี้ก็มีโปรโมชั่นลดสูงสุดถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะครับ วันนี้มีอะไรกันบ้างเดี๋ยวผมพาไปชมครับผม ตรงนี้ฮะเป็นไฮไลท์ของ พี เอ็น เอ ของเราเลยนะครับสำหรับสาย custom นะครับ ทีเด็ดเลย ท่อ Screaming Eagle ครับผมตัวนี้สำหรับสายซิ่งหมกนะครับ ที่ไม่อยากได้เสียงดังเกินไปนะครับ แนะนำเลยฮะ Screaming Eagle วิ่งแน่นอน นี่ก็เป็นอีกโซนหนึ่งนะครับที่ มีของแต่งมาจัด รายการภายในงานนะครับ บอกเลยว่าลดกันแบบจุกๆเลยครับผม เจอกันครับ
ท่านใดที่จองรถภายในงาน BIGMOTOR SALE สองพันยี่สิบสอง นะครับ ก็จะมี Gift Voucher หนึ่งหมื่น บาทนะครับสำหรับจองในงานนะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า สิงหาคม ถึง ยี่สิบแปด สิงหาคมนะครับ หรือใครอยากสอบถามเพิ่มเติมหรือขอบัตรนะครับ ก็ติดต่อที่เพจ Facebook นะครับ Harley-Davidson of Thonburi ครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมขออนุญาตไปขายรถก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ